ตกแต่งนางรำพี่น้อง
ขนาดแล้วข่อยใส่ด้วย
นางรำ
จ้าข่อยใส่ด้วยอันเดียว
<laughs> นางรำ
อันเดียว
ถนนคนเดิน อาสา จิตอาสา จากสาวน้อย
พอดบ่
โอ้ย
มันบ่แม่นเสื้อสีม่วงเด้ เสื้อสีชมพูเด้ลูก
ก็บอกแล้วว่าเสื้อสีชมพู
เจ้าคือว่าเสื้อสีม่วง
ก็บอกว่าเสื้อสีชมพู สบายสี
โอ้ มื้อนี้บ่
มันสิได้ไปเอามาให้ใหม่
สิได้ไปเอาตัวคะแนน
อ๋อ เขามีกลุ่มไลน์บอกบ่ มีกลุ่มไลน์บอกบ่ โอ้ คล่องแคล่วแท้ว่ะ ลาวคล่องแคล่วแท้ว่ะ แต่งหน้ามา ช่างเสริมสวย เครื่องสำอางพี่น้อง โอ้ย ปานหมอลำ สองชั้น สี่ชั้น ห้าชั้น ลูกสาวเจ้าบ่
บ่ ลูกอันนี้น่ะ ลูกแม่ดวงน่ะ
<laughs> ลาวคล่องแคล่วเลยนะ ลาวฟ้าวไปขายของแล้ว
อีหยังน่ะ รองพื้น
มันบ่ทั่ว
มันก็สิแล้ว พยายาม
แม่น เบิดหลายเลยนะ แต่งตัว สลับเบิ่ง
ขนาดเช้าอยู่กะละมังยังนั่งเป็นชั่วโมง ย้อนสิไปหาในป่านี่ โว้ย เออ สมควรให้ก็เจ้า โอ้ย 300 ก็ได้
ท่านผู้กองเว้าถืก ผู้กองนะ <laughs> ผู้กองเว้าถืกเลย
กองหน้าฮ้าน
ผู้กองหน้าฮ้าน บ้านสร้างสะแบงบ่
ครับ
บ่
ครับ
ผมอยู่บ้านเจียดครับผม
ฮะ
อยู่บ้านเจียด
อ๋อ ขายลอตเตอรี่บ่
แม่น บ้านเจียด
โอ้ย อยู่ในเฟซบ่ ขายอยู่หัวหน้าบ่
ครับ อยู่หัวหน้า โอ้ มานั่งอยู่นี่ทุกเช้า โอ้ กลับทุกแลง
ซื้อแล้วบ่ถืกเทื่อ
<laughs> ดวง ดวง ดวงหัวหน้าดวง
บ่ได้นำเพิ่นเทื่อ
เออ
ไปซื้อที่โบราณถือบ่น้องวัน
ถึกถึก
ถือซะว่า
ถึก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 
คือยังบ่ไปโพไซมื้อนี้เขาจัดอยู่โพไซ
บ่ไปครับบ่ไปตัวบ่ได้ไปไสเลยอยู่ตามหัวหน้ากับบ้านเฮา
โอ้
กับหม่องนี้สองหม่อง
เขาไอ้งาน
อ๋องานบั้งไฟบ่
ครับครับ
บ่ได้ไปครับ
มื้อนี้ก็มื้ออื่น
อ๋อ
มื้อนี้เขาแห่
บ่ได้ไป ไปบ่ได้ขายดอกย่างบ่เป็นจักสิว่าจั่งใดถือไปก็ได้ บ่เคยขายรอขายเที่ยนั่นแต่ก็หม่อง
ยังบ่ทั่วอยู่ทางนี้
แต่งแล้วสวย แป้งพับติดทน แป้งพับติดทน ใส่ขนตาด้วย ต้องซ้อมบ่เจ้เวลาไปฟ้อน ไปซ้อมบ่น่ะ ไปซ้อมอยู่บ่ซ้อมก่อนบ่
เพิ่นก็ไปซ้อมคู่มื้อนะคะ
อ๋อ
ซ้อมสองมื้อ
ซ้อมสองมื้อนำเพิ่น
ซ้อมสองมื้อซ้อมแต่ซ้อมน้อยปกติซ้อมอย่างต่ำสามมื้อ
ทุกเสาร์นี่มันซ้ำบ่ บ่ซ้ำ
บ่ได้เต้นทุกเสาร์ติ
อ๋อ
เว้นบาอาทิตย์
อ๋อ สลับกันกับมันทีมอื่นบ่
จะมีเว้นนำ
มันหลายทีมบ่
ค่ะ
ฟ้อนฟรีบ่นั่นฟ้อนฟรีบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ อาสา
สีชมพู
ชุดสีชมพู บานเย็น
โอ้ย เฮ็ดเลย เฮ็ดเลย
อื้อหือ ทาหูนำ
เอามาเอาไปดูว่า
เจ้าจะงานศพบ่
แม่เราไปส่งสการเขาก่อน
โอ้ย ยังมาถามเราอยู่
เห็นเราเบิดแต่เมื่อวานนี้ อันนี้เฮ็ดมาดามนี่ล่ะ มานำกันนี่ล่ะ ก่อนคือกันนั่นล่ะ มาหมู่ว่า มาหมู่เช้า
ออนเป็นคนขาย
แกเลย แกไปใส่ แกไปทางหุ่น
แกรถแกมา
แกมา
เฮ็ดเจ้าแกมันบ่ได้แกนะ
เฮ็ดจังได๋ของผมนี่
มันบ่แก่แล้วมันแซ่บอยู่เด้ ยำกรอบๆ ดี ยำกรอบๆ ดี เอาไหมครับแม่ ของปลาครับของปลา
แม่เท่าไหร่ล่ะนี่
มาจากบาท
มาละเก้า
มาลาซ่าครับผม
สามมัด50 สามมัด40เอาหรอค่ะ
เอาแม่แม่3 บาท 40ครับแม่3 บาท 40ครับผม
หน่อยเห็นหน่อยไม่เสียถึงบอกว่าอะไรนะ อันหนึ่งเกียรติที่มันบอกว่าตัวที่ได้บอกอยู่
<laughs>
อืมอืมอืม
ตาสวยแล้วเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว
มีโฟนแม่จะบ่ได้เอามาให้เอา อย่าปากอย่าปาก
กำลังแต่งหน้า ให้พี่สาวกับลูก
อย่าตีอย่าตีอย่าพากันตี
เฮ็ดเป็นเนาะ มันสิล่ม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 
แม่มันเปื้อนมือเฮา
อืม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 
แม่ห้องเลื่อยเป็นรูปแมวเลย
อืมอืม
แม่เบิ้งนะ
ครับครับครับ
เนี่ย
อืม
แม่
ครับผม
แม่เห็นรูปแม่ด้วย
อ่าเนี่ย
ตั้งแต่ถือมา
ครับ
แม่เบิ้งนะ
ครับครับ
ค่ะ
ว่างไว้ใจโอ้ยคืองามแต่ว่าเอื่อยนะคะลูกเอาไว้เอาไว้
แม่เลยอ่ะ น่ารักนั่น
อืมอืมอืม
มัน